สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อจี๊ดจี๊ดปรี๊ดปรี๊ดที่ว่า อะไรที่คุณทำแล้วคนขี้อิจฉาต้องกรี๊ดปรี๊ดแตกนะ เส้นเลือดในสมองจะแตกหรือเปล่าสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของคุณนะเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Virgo ราศีกันธาตุดิน Saturn ก็วันเสาร์ธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก Libra ราศีตุลธาตุลมนะ Water ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกแล้วก็ Mercury คนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และคนขี้อิจฉาคนนั้นมี 47 6 7 19 24 และ 5 กับ 15 นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไร วันที่เกิดไม่มีไม่เป็นไร แม่หมอเน้นพลังงานของไพ่ยิปซีนะคะ มาดูตัวตนของคุณก่อน คุณเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะ ความโดดเด่นเรื่องอะไร โดดเด่นกว่าคนขี้อิจฉาเรื่องอะไรนะคะ มาดูซิฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดเนาะพลังงานของคุณ The Strength ค่ะ อดทนแกร่งนะคะ เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ย คือคุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีมีเมตตานะคะ คือสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถปราบปรามนะ พลังงานของคนที่แบบเป็นสัตว์ร้ายได้อารมณ์นี้นะ ไม่ว่าคุณจะเจอลักษณะเพื่อนสังคมแบบไหน คุณก็สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าภายนอกอะดูอ่อนโยนนะ จิตใจดีมีเมตตา แต่ลึกๆภายในของคุณเนี่ย คือคุณผ่านเรื่องราวมาเยอะแล้ว คุณคบหาสมาคมนะ มีเพื่อนฝูงหลายกลุ่มหลายสังคมมาเยอะแล้ว คุณรู้ว่าคนแบบไหนควรจะคบแบบไหน คนแบบไหนควรจะพูดแบบไหน หรือว่าลักษณะนิสัยใจคอของเพื่อนๆในสังคมที่คุณคบเนี่ย แต่ละคนคุณรู้หมดแล้วว่าคนไหนเป็นคนแบบไหนนะคะ นิสัยอย่างไรควรจะคบ ลักษณะอย่างไรอารมณ์เนี้ยตัวของคุณคือจริงๆแล้วอ่ะ เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับคนอื่นเลยนะแต่คนอื่นมักที่จะ เป็นพิษเป็นภัยกับคุณทำให้คุณต้องระแวดระวังภัยตัวเองนะคะทั้งๆที่คุณเป็นคนจิตใจดีน่ารักอัธยาศัยดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนแล้วก็สังคมแต่คุณก็ไม่วายที่จะโดนกลั่นแกล้งโดนหักหลัง นะคะ ก็อาจจะมีพลังงานบางคนบางกลุ่มนะคะที่อาจจะเหมือนกับว่า คือทำดีแล้ว ไม่เคยเห็นความดีของคุณนะคะจะช่วยเหลือเขาจะมีน้ำจิตน้ำใจต่อเขาพูดดีกับเขาแค่ไหนก็ตามแต่เขาก็ไม่เคยสรรเสริญยกย่องคุณเลยนะคุณกลายเป็นคนที่แบบเหมือน ทำดีแล้ว ทำดีกับคนที่เนรคุณอะนะคะคือช่วยเหลือทุกอย่าง support ทุกอย่างดูแลทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก เราเป็นคนซื่อสัตย์เราเป็นคนจริงใจนะแต่มักที่จะถูกหักหลังนะคนรักหักหลังแทงข้างหลังนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าคืออาจที่จะไปเจอคนรัก คนที่เจ้าชู้ นะคะคนที่คบซ้อนอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วดีทุกอย่างแล้วนะคะตัวของคุณเหมือนกับว่า อยากจะไปอยู่สังคมใหม่อยากจะเจอคนใหม่จะเจอสังคมที่ดีคุณมีการทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกับทุกสิ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนคุณก็เรียกว่า entertain ดูแลเอาใจใส่ทุกๆคนนะคะแต่ก็ไม่วายที่จะถูกรังแก นะถูกหักหลังเนี่ยคือแบบคุณยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมความดีแล้วก็มีความรักมีความเมตตาอ่อนโยนนะคะให้อภัย นะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้หัวใจของคนเหล่านั้นสำนึกในความดีของคุณเลยนะคะก็ไม่เป็นไร ตัวของคุณนะสามารถที่จะเรียกว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอะนะคะฉะนั้น พลังงานของคุณจึงทำให้คนขี้อิจฉานะคะปรี๊ดแตกเพราะว่าคุณแบบ มีความอดทน มีความดีในเนื้อแท้นะจิตใจที่ดี ก็เลยทำให้คนขี้อิจฉาคิดว่าหมั่นไส้อะจะดีอะไรขนาดนั้นจะดีเกินไปแล้วเสแสร้งแกล้งทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือพยายามที่จะล้วงความลับคุณหรือว่ากลั่นแกล้งให้คุณแบบเผยธาตุแท้ออกมาแต่ธาตุแท้ของคุณก็คือเป็นคนดีนะเป็นคนน้ำดีโดยเนื้อแท้เลยนะคะเขาก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้เขาก็ปรี๊ดแตก เรามาดูซิว่า อะไรที่คุณทำแล้วทำให้คนขี้อิจฉาต้องกรี้ดปรี้ดแตกนะคะ คนขี้อิจฉามักที่จะอิจฉาอะไรที่คุณทำมาดูซิสิ่งที่เขาอิจฉาคุณนะคะ เป็นเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่เขาอิจฉาคุณ เรื่องที่คุณโดดเด่นกว่าเขา พลังงานของคุณโดดเด่นเรื่องอะไรมาดูซิความมั่นคงค่ะนะคะ การงานการเงินของคุณมีความมั่นคงนะคะ ครอบครัวมีความสุขนะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับว่ากว่าที่จะประสบความสำเร็จหรือว่ามีชีวิตที่มั่นคงมีการงานที่มั่นคง คุณก็เจอปัญหาเจอเรื่องราวเจอสถานการณ์ที่แบบเหมือนกลุ่มคนขี้อิจฉาหรือว่าใครๆก็แล้วแต่ที่มองว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบสนใจแต่ตัวเองโฟกัสแต่ตัวเองนะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ชอบเข้าสังคม โฟกัสแต่การทำงานนะคะ แล้วก็เรียกว่าคือมีความโดดเด่นอะไม่สุงสิง ไม่เข้ากลุ่ม ไม่เข้าพวก ไม่ชอบนินทา ไม่ชอบจับกุมนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ คือรู้สถานการณ์ รู้ทุกอย่างว่าถ้าแบบคนขี้อิจฉาหรือว่าคนที่ไม่ชอบคุณเนี่ย เหมือนประมาณจับกลุ่มคุยกันเนี่ย ก็ต้องมีการนินทาหรือว่าพูดใส่ร้ายป้ายสีใครสักคนแน่ๆ ตัวคุณไม่ชอบ ไม่ชอบพลังงานแบบนี้ ไม่ชอบกลุ่มคนแบบนี้ ไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไม่ชอบสร้างความรำคาญ สร้างความทุกข์ใจให้กับใคร คุณเป็นคนจริงจัง เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่แบบมีความขยัน มีความอดทนนะ เป็นคนที่แบบมีผู้นำ เป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำนะคะ มีความยุติธรรม มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ รู้เหตุการณ์ มีความรอบรู้ รู้ทุกสถานการณ์นะคะ เป็นคนที่รู้จักเอาตัวรอดได้เก่ง แล้วก็เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วย เป็นคนที่ชอบอิสระ รักอิสระนะ ทำอะไรก็เหมือนกับว่ามีความโดดเด่นนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการสร้างผลงานนะคะ ไม่หวังคดโกงใคร ไม่พึ่งพาใคร และเป็นคนที่คิดการไกล มองทุกสิ่งทุกอย่าง มองสถานการณ์ออกด้วยนะคะ แล้วก็เข้าใจทุกสิ่งด้วยนะ ก็เลยเหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไร คุณสามารถที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณอาจจะมีความรู้ความสามารถที่โดดเด่นนะ เป็นคนที่เรียกว่ามีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็ The Fool เนี่ยเป็นคนที่รักอิสระ ชอบทำอิสระ ชอบทำงานหรือว่าทำงานอิสระที่มันโดดเด่นนะคะ หรือว่ามีความรู้ความสามารถชอบร้องรำทำเพลงนะ เป็นคนที่ชอบพลังงานบวกนะคะ ชอบคิดดีคิดบวก ชอบทำอะไรก็เหมือนกับว่าคือสนุกสนานได้ตัวเอง ไม่จำเป็นที่ต้องเกาะกลุ่มนินทาใคร ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าสังคมนะคะ แต่ถ้าแบบว่า ทำงานเนี่ยก็สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ปรับตัวได้เก่งนะคะ สิ่งที่คนขี้อิจฉา ไม่ชอบคุณ เป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณเนี่ยไม่เข้ากลุ่มเข้าพวกเนี่ยแหละนะชอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียว แล้วก็ ดูเป็นคนที่แบบโดดเด่นอะดูเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะคะ ดูเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เก่งในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นคนรักสันโดษ นะคะ ชอบทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยชอบอยู่คนเดียวก็เลย เป็นที่จับตามองของคนที่อิจฉาที่แบบแก่ๆ <laughs> แล้วเหมือนประมาณแบบเป็นมนุษย์ป้ามนุษย์ข้างบ้านอะไรเงี้ย มนุษย์ป้าข้างบ้านนะคะ ก็เลยจับผิดจับจ้องมองคุณ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกหมั่นไส้เล็กๆ ที่ไม่ยอมเข้ากลุ่มเข้าพวก มาดูซิว่า อะไรที่คุณทำแล้วคนขี้อิจฉากรี๊ดปรี๊ดแตกที่สุดนะคะ เป็นเรื่องอะไร เรื่องที่คุณทำแล้วมันโดดเด่นแล้วทำให้คนขี้อิจฉากรี๊ดปรี๊ดแตกเส้นเลือดในสมองจะแตกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ มาดูซิ เรื่องที่คุณทำเรื่องที่หนึ่งนะคะ คนขี้อิจฉาจะต้องปรี๊ดแตกแน่เพราะว่าคุณเป็น Queen of Wands ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร นะคะ คุณใช้ความรู้ความสามารถความขยันความมั่นใจของตัวเอง คุณมั่นใจว่าคุณสวยคุณหล่อคุณเลิศคุณเด่นในสังคมนั้นๆ คุณเป็นคนที่มีความโชคดีนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวเอง เป็นคนที่มีความยุติธรรม เชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถการพูด การเจรจา การแสดงออกถึงศักยภาพของคุณนะคะ คือโดดเด่นในสายตาอยู่ดีก็ปั้ง อยู่ดีๆก็แบบ เอ้ยพูดเก่งอะนะคะ มีความรู้อยู่ดีก็เหมือนกับว่าคือไปเรียนรู้มาจากไหน ไปเก่งมาจากไหนนะคะ ซึ่งทำให้คนขี้อิจฉาอาจจะมีความตกใจว่า เฮ้ย งานที่คุณหยิบจับ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพูด มันเป๊ะ มันตรง มันใช่นะ ไปเรียนรู้มาจากไหน ไปรู้มาจากไหนอารมณ์นี้ ซึ่งคนอิจฉารู้สึกว่า เฮ้ย คุณรู้อ่ะ คุณเก่งอ่ะนะคะ คืออาจจะเป็นในเรื่องของความรู้ความสามารถของคุณที่สามารถจะฟันธงหรือว่าพูดนะคะ แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงได้นะ แล้วทำให้คนขี้อิจฉารู้สึก ขายหน้า หน้าแตก หน้าแหกแจกกระเจิงนะคะ ก็เลยปรี๊ดแตกไม่ชอบคุณนะคะ เรื่องที่หนึ่ง อาจจะเป็นการที่แบบตัวของคุณรู้เรื่องสถานการณ์นะคะ ถ้าแบบเป็นหมอดูเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย สิ่งที่คุณพูดมันถูกหมดเลย มันเป๊ะหมดเลย มันใช่หมดเลย อย่างเงี้ย เป็นนักพยากรณ์ เป็นหมอดูไพ่ยิปซีที่พูดแม่นแล้วก็ตรง อย่างเงี้ย ทำไมคนขี้อิจฉานะ ปรี๊ดแตกอะนะคะ และคนขี้อิจฉาปรี๊ดแตกในเรื่องของ ตัวของคุณนะคะ คือไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนชัดเจน เป็นคนพูดคำไหนคำนั้นนะ เป็นคนที่ไม่ยอกย้อนนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือสิ่งที่คุณแสดงออก สิ่งที่คุณพูดเนี่ย คือมันเหมือนกับว่า ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะแล้วคนขี้อิจฉานี่พยายามจับผิดคุณนะว่าคุณโกหกหรือเปล่า สิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณโกหกหรือเปล่าอย่างเช่นคุณสัญญาว่า คุณจะทำแบบนี้แบบนี้คุณจะรวยแบบนี้แบบนี้แล้วคุณก็รวยได้สำเร็จได้หรือว่างานที่คุณทำสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวยให้กับคุณได้นะคะลบคำสบประมาทลบคำดูถูกของคนขี้อิจฉาไปเลยนะเขาหาว่าคุณขี้โม้คุณรวยไม่ได้หรอกคุณไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้หรอกคุณไม่สามารถใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะทำมาหากินร่ำรวยได้หรอกนะแต่คุณทำแล้วมันสร้างรายได้ให้กับคุณคุณกลายเป็นคนรวยขึ้นมาในพริบตาเดียวนะคะคนขี้อิจฉาก็เลยหน้าแหกแจกกระเจิงไปเพราะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นนะมันเป็นในเรื่องของการที่แบบ คุณเหมือนรู้มาแล้วคุณก็รีบทำเลยอ่ะพอทำเสร็จนะคะก็สร้างรายได้นะสร้างความสำเร็จให้กับคุณคนขี้อิจฉาก็ปรี๊ดแตกสินะคะเขาทำไม่ได้ไง และคนขี้อิจฉานะคะต้องกรี๊ดปรี๊ดแตกเพราะว่าการเปลี่ยนแปลง นะคะพลังงานของคุณตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า คุณเจอสถานการณ์ที่สร้างความกดดัน นะเจอสภาวะของสังคมเจอเพื่อนร่วมงานที่นิสัยแย่ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่สามารถที่จะ เก็บอาการเก็บความรู้สึกได้นะคะมีคนมาพูดจาใส่ร้ายป้ายสีคุณนินทาคุณดูถูกคุณเหยียดหยามคุณนะคะคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด คุณสามารถที่จะเหมือนกับว่าเข้าใจหรือว่าให้อภัยคนเหล่านั้นอ่ะคุณเชื่อว่าความดีที่คุณทำหรือว่าสิ่งดีๆที่คุณทำทุกอย่างเนี่ยมันจะ สร้างความสำเร็จให้กับคุณ นะมันเหมือนกับคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะมีความดีปกป้องคุ้มครองดูแลทำให้การงานการเงินของคุณประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนไปทำงานอะไร นะคุณได้รับโอกาสดีๆเสมอคุณได้รับความสำเร็จได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือบางคนท่านคือมีความรู้มีความสามารถเฉพาะด้านนะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปทำธุรกิจการงานแล้ว เรียกว่า สามารถที่จะ ร่ำรวยมั่งคั่งได้นะคะแล้วทำให้คนที่อิจฉาปรี๊ดแตกอ่ะนะมาว่าไม่ว่าคุณจะตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานไปทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะร่ำรวยนะไม่ลำบาก และสิ่งที่คนขี้อิจฉานะคะกรี๊ดปรี๊ดแตกเพราะว่าตัวของเขา ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างกับคุณมากๆนะสร้างเวรสร้าง กรรมสร้างวีรกรรม สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคุณ หลายต่อหลายครั้งนับไม่ถ้วน แต่คุณก็ยังสามารถที่จะแบกรับความทุกข์แบกรับปัญหาต่างๆได้แล้วก็รู้จักให้อภัยแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะเหมือนกับว่า เขาดูถูกเหยียดหยามในเรื่องการเงินดูถูกความ การเงินของคุณดูถูก ความรู้ความสามารถของคุณแต่คุณก็สามารถที่จะ ใช้ความรู้ความสามารถของคุณพิชิต นะคะคำพูดของเขาได้อะนะคะคือเขาไม่สามารถที่จะ บั่นทอนจิตใจของคุณได้เลยคุณมีความเข้มแข็งคุณมีความอดทนคุณมีความดื้อในตัวเองนะคะคือคุณไม่ยอมอ่ะไม่ยอมเป็นอย่างที่เขาดูถูกไม่ยอมเป็นอย่างที่เขาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคุณเก็บ พลังงานรวบรวมนะคะคำพูดคำดูถูกคำเหยียดหยามของเขามาเป็นแรงผลักดันในการทำงานในการใช้ชีวิต นะคนขี้อิจฉาก็แบบเรียกว่าโอ้ยคุณเก่งอ่ะคุณคือจิตใจเข้มแข็งมากๆคุณเป็นคนดื้อคุณเป็นคนที่แบบเรียกว่าเอาไม่ลงโค่นล้มไม่ได้เลย นะคุณสามารถจะยืนยันในเรื่องของการที่แบบตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะเอาชนะคำพูดคำดูถูกของคนขี้อิจฉาได้นั่นเอง และคนขี้อิจฉานะคะ กรี๊ดปี๊ดแตกเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นคือคุณสามารถที่จะมีความสุข สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะอาจจะเป็นงานของคุณอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วมันสามารถเนี่ย สร้างความสุขนะสร้างความสำเร็จสร้างความร่ำรวยให้คนขี้อิจฉาที่แบบแอบมาส่องแอบมาดูคุณ เห็นความสำเร็จของคุณเห็นชื่อเสียงของคุณเห็นความรู้ความสามารถของคุณคนขี้อิจฉาก็อยากจะเป็นแบบคุณบ้างก็จะปรี๊ดแตกก็ลองไปทำดูทำได้ไหมทำไม่ได้ และก็นะคะคนขี้อิจฉา เห็นว่าคุณเนี่ยไม่ต้อนรับเขา นะคะไม่ต้องการเขาเป็นเพื่อนคุณอาจจะมีการ unblock ไม่รับเขาเป็นเพื่อนไม่ใส่ใจไม่สนใจคำพูดของเขาคำพูดที่เขาดูถูกคุณเหยียดหยามคุณคุณไม่สนใจนะคะทำเหมือนเขาเป็นอากาศธาตุหรือว่าถ้าแบบทำงานร่วมกันเนี่ย อาจจะมีการที่แบบมองนะหรือว่านิ่งๆกับคำพูดกับการดูถูกกับการแซะกับการแหย่ของเขาคุณไม่ได้สนใจนะก็เลยทำให้คนขี้อิจฉารู้สึกว่าคุณมีความอดทน มากๆเลยอ่ะคุณเป็นคนที่แบบเรียกว่าคือล้ำเส้นไม่ได้นะก้าวก่ายไม่ได้นะดูถูกไม่ได้นะอารมณ์นี้นะคะและคนขี้อิจฉา มีความกรี๊ดปี๊ดแตกในเรื่องของการที่ตัวของคุณนะเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงอัธยาศัยดีนะเป็นคนที่แบบ ภายนอกนะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขสนุกสนานนะเป็นที่รักของสังคมและก็เพื่อนๆแต่ภายในเป็นคนที่เรียกว่าเก็บรวบรวมข้อมูลนะจริงๆแล้วคือเหมือนกับตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ อาจที่จะแสดงออกว่าไม่โกรธไม่เกลียดไม่ชิงชังไม่เครียดแค้นใครนะแต่คุณคือแบบเก็บอาการเก็บความรู้สึกโกรธเกลียดชิงชังไว้ในใจนะคะแล้วก็เหมือนกับประมาณที่ สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ควบคุมสถานการณ์อยู่อะไม่ว่า คนที่อิจฉาเขาจะทำอะไรคุณ นะคะกลั่นแกล้งคุณ คุณก็ไม่โกรธไม่โมโห นะคุณเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ดูว่าคนขี้อิจฉาจะทำอะไรกับคุณต่อไปอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เหมือนกับว่าระแวดระวังตัวนะภายในก็คือแบบไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะคะ นะแสดงออกแบบเหมือนว่าไม่มีปัญหาอะไรกับใครแต่จริงๆแล้วรู้ว่าใครเป็นยังไงรู้ว่าใครนะมีนิสัยอย่างไรแล้วก็แก้เผ็ดเอาคืนทีหลังอารมณ์นี้นะคะ ทำให้คนขี้อิจฉาตายใจนะ แล้วก็พลังงานของคุณเป็นพลังงานของผู้นำ ลักษณะของคนที่แบบมีความรู้มีความสามารถโดดเด่น เป็นพลังงานของผู้นำที่สามารถที่จะ เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะปัญหาต่างๆเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนะตัวของคุณคือแบบ เหมือนเป็นคนที่ไม่ใส่ใจไม่สนใจสภาวะสังคมบุคคลรอบข้างไม่ว่าใครจะโกรธใครจะเกลียดใครจะนินทาใครจะใส่ร้ายป้ายสีคุณคุณบอกไม่สนอ่ะฉันไม่แคร์ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นฉันไม่ได้ทำแบบนั้นฉันไม่ได้ผิดนะฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบตัวของคุณอ่ะเข้าใจเลยว่าตัวของคุณโดดเด่นนะโดดเด่นกว่าคนขี้อิจฉาเยอะมีความรู้มีความสามารถเก่งกว่าคนขี้อิจฉาเยอะเอาตัวรอดได้ดีนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมันไม่แปลกหรอกที่คนขี้อิจฉาจะเปรียบเทียบคุณ กับเขาอารมณ์นี้เข้าใจเลยเข้าใจถึงพลังงานของคนที่แบบต่ำต้อยด้อยกว่าคุณเลยอ่ะเพราะว่าคือแบบสิ่งที่เขาทำได้ก็คือการที่เขาเปรียบเทียบคุณกับเขาแล้วก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนั่นคือปมของเขาปมในใจของเขาที่เขาทุกข์ทรมานแสนสาหัสมากพอแล้วคุณก็เลยไม่สนไงคุณก็เลยไม่แคร์จะพูดจะทำอะไรจะเปรียบเทียบอะไรจะดูถูกยังไงฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะคะ และ ตัวของคุณทำให้คนขี้อิจฉาปรี๊ดกรี๊ดปี๊ดแตกนะคะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ ช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน support ทุกคนมีน้ำจิตน้ำใจกับทุกๆคนกับเพื่อน นะเป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็สังคมเลยแหละ แต่ นะตัวของคุณคือแบบจะเลือกนะจะเลือกช่วยเหลือคนที่เขาแบบเห็นคุณค่า ในน้ำจิตน้ำใจของคุณเท่านั้นคนขี้อิจฉาอาจจะเหมือนกับว่าเวลาที่เขาเดือดร้อนอ่ะเขาไม่เคยได้รับ ความรักความเมตตาการช่วยเหลือจากคุณเลยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาไม่ชอบคุณเพราะว่าคุณไม่ช่วยเหลือเขาคุณไม่ให้เขาคุณทำเหมือนกับว่าไม่สนใจเขาคุณมีขอบเขตนะในการคบกับเขาเขามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่เขาไม่ได้เป็น เพื่อนเป็นสังคมเป็นคนที่แบบคุณนะ เรียกว่า รักหรือว่าให้โอกาสหรือว่าสงสารอะไรเงี้ยเขาอยากเป็นคนที่แบบสนิทกับคุณนะเป็นเพื่อนสนิทกับคุณนะแต่ไม่ได้รับตรงนั้นก็เลยทำให้คนขี้อิจฉารู้สึกว่า ต้องเป็นอคติกับคุณแล้วก็ไม่ชอบคุณนะคะนี่คือสิ่งที่คนขี้อิจฉารู้สึกกับคุณแบบนี้นะคะรู้สึกเศร้าใจรู้สึกเสียใจรู้สึกแบบคือเข้าใกล้คุณไม่ได้อะคุณไม่ให้เขาเข้าใกล้คุณไม่ให้เขาเป็นเพื่อนนะคุณไม่ช่วยเหลือเขาคุณไม่มีน้ำจิตน้ำใจกับเขาเขาบอกงี้ นะก็เลยทำให้คนขี้อิจฉากรี๊ดปรี๊ดแตกนะคะไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกับคุณนั่นเอง ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ